สวัสดีค่ะ ธนบัตรที่นำมาให้ทุกท่านรับชมก็ไม่ค่อยตื่นตาตื่นใจสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่ามีแล้ว ธนบัตรนี้ผมมีเยอะแยะคนนั้นมีเยอะแยะแต่ดีนะคะที่ช่วงนี้บอกแล้วยังเปิดออกว่า ยังไม่รับซื้อคนคนเลยไม่เข้ามาตามว่าราคาเท่าใดซื้อเท่าใดได้โปรบอกไปแล้วนะคะ แต่ว่านั่นแหละผลเสียของการที่ไม่รับซื้อก็จะทำให้ ที่เราประกาศไม่รับซื้อก็จะทำให้คนเข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์ก็จะไม่มี นะคะเพราะว่าไม่ได้พูดคุยกันเรื่องการซื้อขายกันนะคะ ธนบัตรนี้เป็นธนบัตร แบงค์20 บาทแบบ12พระเจ้าตากสินนะคะ ก็เขียนไว้ในธนบัตรด้านล่างเรียบร้อย แล้วก็เป็นแบบที่12สมเด็จพระเจ้าตากสินราคาก็20 บาท นะคะ แต่ว่าธนบัตรที่นำมาให้ชมนี้เขาไปสกิดแล้วนะคะเพราะว่าเป็น ธนบัตรที่เก็บมานานแล้วแต่เราไม่เก็บแบบเขาแบบไม่ห้าไม่ได้ ก็จำเป็นต้องเก็บแบบเขานะคะธนบัตรนี้ผลิตสองรุ่นนะคะ รุ่นที่หนึ่งกับรุ่นที่สองรุ่นที่สองนี่จะมีหมากเลขก็เป็นเลข ทั้งหมดกี่ลักนะคะ เลขทั้งหมดเอ็นชัดเลยนะคะเลขข้างนี้หมากนะคะ แต่ถ้าเป็น ธนบัตรที่ผลิตรุ่นที่หนึ่งก็มีแค่6 ลัก อันนี้เป็น7 ลักนะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นจ้องราคาก็ไม่แพง ไม่แพงสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าใบที่ไม่มีการผ่านการจ่ายมาที่ ราคาก็แพงอยู่แล้วเพราะเป็นธนบัตรที่เก่าแก่ที่เริ่มหายากหรือไม่ใช่ในตรงตลาดแล้วก็พบก็เก็บไปแล้วก็ถ้าพบธนบัตรนี้ที่เราไปซื้อกล้องซื้อ นุ่มไม่ได้คุณพบคุณก็เก็บนะคะ ไม่มีการ ลงเรืออยู่ในท้องตลาดนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นักสะสมทั่วไปกันหมดแล้ว แล้วก็ธนบัตรรุ่นแรกนู่ก็ผลิตแรกปี 2524 นะคะ รุ่นที่ว่ามี6 ลัก แต่นี่เป็น7 ลักก็ ผลิตในปีพ.ศ. 2528 นะคะ ธนบัตรนี้6 ลัก7 ลักก็ผลิตในปีพ.ศ. 2528 ก็ถือว่าหลายๆตาน่าจะมีแล้ว แต่ก็ มาพูดคุยกันแล้วเพื่อบางคนที่มาสะสมหลัง อาจจะยังไม่มี ธนบัตรนี้ที่ แล้วก็ได้แบบเขาก็ดีใจแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่มีสำหรับคนที่มีเป็นปึกๆก็ดีใจด้วยที่ คุณก็มีนะคะ ราคามันยอมแพงว่าอยู่แล้วธนบัตรไม่ ธนบัตรเก่าๆมันราคายากอยู่แล้วถ้าไม่มีลักษณะแปลกๆลักษณะแปลกมันมีได้หลายชุดนะคะที่ลายเส้นมั่งที่ตัวเลขมั่ง ที่ตัวหนังสือมั่ง มันมีได้หลายแบบ แต่ถ้าตราบใดที่ท่านสะสมก็ไม่ต้องคิดว่าเขาไม่ก่อนตอนนี้ มันยังไว้ก่อน ที่แปลกๆมันก็ตามมาทีหลังนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ